สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูแซนด์วิชโบโลน่าชีสนั่นเอง มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ แล้วมีขนมปังอย่างนี้นะคะ มีโบโลน่าค่ะ อันนี้เวฟแล้วนะคะ มีชีสค่ะ อันนี้เป็นมาการีนหรือว่าเป็นเนยนะคะ มายองเนสค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาเนยของเรานะคะ ทาลงบนขนมปังก่อน ถ้าเนยเสร็จนะคะ วางชีสของเราลงไป แล้วก็ประกบด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น นี้ก็ทามายองเนสของเราค่ะ วางโบโลน่าลงไป แล้วก็ พักไว้ก่อนนะคะ เอามาอีกหนึ่งแผ่น ทาเนยลงไป นี่ก็เอามาประกบกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น นี้เราจะนำไปย่างกันนะคะ ต่อมาเราก็จะนำลงมาย่างกันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่ลงไปเลย พอเราย่างสุกอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอสุกทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ นี่ตัดครึ่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้
แต่เช้าเลยเดียว อืม แฮมชีสแฮมนะครับ อืม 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 สักคำ อืม อืม สำหรับคนไม่ชอบผักนะครับ เยี่ยมเลย <laughs> อืม โอ้ ลองคอหนาวๆแบบเนี้ย ชาร้อนๆนะครับ ก็สามารถพกไปกินที่โรงเรียนได้นะครับ ไม่ก็พกไปกินที่ทำงานได้เลย อืม ชงชาใส่กระติกไปสักกระติกหนึ่งนะครับ แจม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ใครยังไม่กด subscribe นะครับ กดได้เลย เย้ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บาย